โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่ช่อง AOFKUNG ในเกม Free Fire นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง การเล่นไม่เก่งขึ้นครับ การเล่นไม่เก่งขึ้นเนี่ยมันมีหลายปัจจัยสำหรับแต่ละคนนะครับ แต่ว่าส่วนมากทุกคนก็แบบอาจจะคิดว่าตัวเองยังเล่นเท่าเดิมยังเล่นไม่เก่งขึ้นได้มา2 ปีแล้วทำไมยังเท่าเดิมนะครับเหมือนตอนปีแรกที่เล่นนะครับ ปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับมันอาจจะทำให้เราเล่นแบบไม่เก่งขึ้นหรืออาจจะเล่นเท่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ปัจจัยที่1ครับคุณกลัวหรือเปล่าครับ คุณกลัวศัตรูนะครับ การกลัวศัตรูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลายคนต้องเจอหลายคนต้องเป็นอยู่แล้วนะครับ มีสำหรับผมคือมี2อย่างครับที่ ทำให้เรากลัวศัตรูครับ1ครับศัตรูมันมาเยอะครับแบบมาเยอะกว่าเรา มาเยอะกว่าเรามากมาเยอะกว่าเรานะครับ2ก็คือศัตรูมันแบบเล่นเหลี่ยมเป็นครับเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงเป็นนะครับมันน่ากลัวอะไรประมาณนั้นนะครับคือเราวิ่งไปมุมไหนก็โดนดักวิ่งไปมุมไหนก็โดนอ่านออกอะไรประมาณนั้นครับ คือมันจะทำให้เราหวั่นหวั่นครับส่วนมากเนี่ย ถ้าเจอเนี่ยก็ต้องแบบต้องกล้าเล่นต้องกล้าเล่นนะครับรู้ว่ามุมไหนต้องดักเนี่ยคุณต้องดักหน่อยนะครับ ไอการกลัวศัตรูเนี่ย การไอที่มันแบบฝั่งตรงข้ามมาเยอะกว่านะครับผมการกลัวมันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะครับปกตินะครับสำหรับคนที่เล่น 1-4 นะครับมันจะรู้นะครับว่าการที่เรามาคนเดียวแล้วศัตรูเนี่ยมี4คนเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนนะครับ มันวิ่งมาใส่เรา4คนนะครับ ผมการกลัวเนี่ยการกลัวที่คนมาเยอะเนี่ยมันเป็นสิ่งปกติเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรากลัวแบบโซโล่เนี่ยอาจจะกลัวแค่เชิงนะครับ แต่ถ้าเรากลัวแบบทีมเนี่ยอาจจะกลัวว่ามันมาเยอะกว่าเรานะครับให้คุณลองเล่นแบบไม่กลัวดูนะครับ ลองเล่นแบบไม่กลัวยังไงนะครับผมก็วิ่งใส่ครับ คุณถอยทำไมอะครับ วิ่งใส่ไปเลยคุณกลัวอะไรฝั่งนั้นก็มีปืนคุณก็มีปืนไง คือถ้าคุณกลัวเนี่ยเหมือนคุณแพ้ไปแล้ว 40% นะครับ คือฝั่งนั้นเนี่ย จะมีอยู่ 60% ที่ชนะคุณได้นะครับถ้าคุณยังกลัวนะครับ คุณจะเหลือแค่ 40% ที่คุณจะชนะนะครับเพราะว่าคุณกลัวคุณไม่กล้าเล่นคุณไม่กล้าดักมุมคุณไม่กล้าแบบยิงนะครับ เพราะว่าคุณกลัวครับคุณเอาแต่หนีครับ คุณหนีฝั่งตรงข้ามไล่ยิงคุณคุณทำยังไงครับคุณก็โดนยิงฟรีคุณก็โดนตัดเลือดคุณก็สู้เขาไม่ได้ครับ เพราะงั้นเนี่ยครับคุณอย่าไปกลัวนะครับถึงเขาจะมาเยอะกว่าคุณนะคุณก็ต้องกล้าเล่นนะครับ กล้าเล่นกล้าวัดกล้าเล่นกล้าวัดกล้าแบบดวลเลยนะครับกล้าวัดเลยนะครับมัน Free Fire ครับ Free Fire คือเกมยิงปืนนะครับผม อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อย่างเช่นเรา1เข้า2เราก็สามารถสู้2คนนั้นได้เราก็สามารถสู้4คนนั้นได้เพราะเราก็มีปืนเหมือนกับเขาครับ Free Fire มันไม่ใช่เกมที่แบบเอ้ยมาเยอะก็แปลว่าชนะครับ Free Fire มันเป็นการที่สู้กันนะครับด้วยลูกด้วยกระสุนปืนด้วยปืนนะครับ ปืนเนี่ยมันแรงครับ ปืนมันเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้1คนสามารถสู้4คนได้ครับ เพราะว่าปืนเนี่ยมัน 50-50 ครับถ้าสมมุตินะ 1-1 กันใช้ปืนก็ 50-50 ครับ 50-50 ยังไงนะครับก็คุณใช้ปืนเหมือนกันไงครับมันวัดกันที่เชิงครับ ถ้ามันมีปืนคู่ 1-1 กันมันวัดกันที่เชิงมันวัดกันที่แบบความรอบคอบมันวัดกันที่เหลี่ยมครับ คุณต้องกล้าเล่นครับ อย่าไปกลัวครับ เล่นเข้าไปเลย แพ้ก็แค่เริ่มต้นใหม่ครับ แพ้ก็แค่กดเริ่มใหม่ครับ แพ้ก็แค่เอาใหม่ครับ คุณกลัวเหรอครับ คุณอย่าไปกลัวครับ ปัจจัยที่2นะครับ ดูถูกตัวเองครับ คุณจะดูถูกตัวเองว่าคุณกาก คุณจะดูถูกตัวเองว่าคุณไม่เก่ง คุณจะดูถูกตัวเองว่าคุณเก่งไม่เท่าคนอื่น แล้วคุณจะเก่งได้ไงล่ะครับ ถ้าคุณเอาแต่ดูถูกตัวเองว่าตัวเองอ่ะไม่เก่ง ตัวเองอ่ะอ่อน คุณจะเก่งได้เหมือนกับคนอื่นไหมล่ะครับ ฟังผมนะครับ ไอ้คนที่ชอบดูถูกตัวเองว่าตัวเองกระจอกนะครับ ว่าตัวเองกาก ว่าตัวเองสู้ใครไม่ได้นะครับ ฟังผมนะครับ คุณคิดว่านักแข่งเก่งๆ เขาไม่ได้เริ่มมาจากศูนย์นะครับ นักแข่งเก่งๆ ไอ้พวกแบบไปแข่งโปรลงโปรลีไปแบบตึงๆอ่ะ เขาก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกับเรานะครับ ตอนเริ่มเกมมีใครบ้างนะครับที่โหด ไม่มีครับ เกมแรกที่เขาสอนเรา เกมแรกที่ Free Fire สอนเราเล่น เราก็ไม่ได้เก่งนะครับ ตอนเราเริ่มเล่นเราก็ไม่ได้เก่งนะครับ มันคือการฝึกฝนนะครับ และประสบการณ์ครับ คุณก็แค่เล่น และนำการแบบ คุณก็แค่เล่น และนำแบบสิ่งที่คุณแพ้เนี่ยไปปรับปรุงตัวเองครับ สิ่งที่แพ้แล้วไปปรับปรุงน่ะ อาจจะถามว่าคืออะไรนะครับ คุณแพ้เหลี่ยมไหนล่ะครับ คุณแพ้เพราะคุณวิ่งมั่ว คุณก็อย่าวิ่งมั่ว คุณแพ้เพราะคุณประมาท คุณก็อย่าประมาทดิครับ มันมีแค่นั้นเลย คุณแค่ต้อง คุณแพ้เพราะอะไร คุณแพ้เพราะคุณมัวแต่ห่วงเพื่อน คุณไม่ต้องห่วงครับ คุณแพ้เพราะคุณไม่พันยา คุณก็พัน คุณแพ้เพราะคุณไม่ทำอะไร คุณก็ทำสิ่งนั้นดิครับ แล้วมันจะทำให้คุณกล้า มันจะทำให้คุณเปลี่ยนสิ่งที่เคยเป็นเมื่อก่อนได้ครับ อย่างเช่นเมื่อก่อน คุณแพ้คนที่ดัก แต่ตอนนี้คุณไม่แพ้คนที่ดัก มันคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ เปลี่ยนแปลงให้เราไปในทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงไปให้เราเก่งขึ้นครับ มันจะทำให้เราเก่งขึ้นได้แน่นอนนะครับ ถ้าคุณไม่กลัว ถ้าคุณไม่ดูถูกตัวเอง คุณจะเก่งขึ้นได้แน่นอนนะครับ คุณก็ลองคิดดูนะครับ ไอ้พวกนักแข่งเก่งๆมันไม่ได้เริ่มจาก100อยู่แล้วนะครับ มันเริ่มจาก0เท่าเรานะครับ โอเคนะครับ แล้วผมอยากจะฝากก่อนจบคลิปนะครับ คือการที่แบบเราเล่นไม่เก่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรากากนะครับ การที่เราเล่นไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าเรากาก ไม่ใช่ว่าเราแบบเล่นน้อยกว่าคนอื่น ไม่ใช่ว่าเราประสบการณ์น้อยกว่าครับ แต่ มันอยู่ที่นี่ครับ แต่มันอยู่ที่นี่ครับ มันอยู่ที่ว่าคุณกล้าเล่นไหมครับ มันอยู่ที่ว่า คุณจะพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่าครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงนะครับ ถ้าคุณกลัว คุณก็ไม่กลัวไงครับ นะครับผม มันอยู่ที่ว่าไอ้สิ่งที่จะทำให้คุณเก่งขึ้น สิ่งที่คุณจะทำให้คุณกระจอกลง เฮ้ย สิ่งที่ทำให้คุณกากครับ มันอยู่ที่ว่าคุณพร้อมเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ถ้าคุณยังไม่พร้อมเปลี่ยนแปลง คุณก็ไม่เก่งขึ้นหรอกครับ โอเคนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับคนที่คิดว่าตัวเองอ่อนนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับคนที่คิดว่าตัวเองนะไม่เก่งขึ้นครับ สู้ๆครับ เดี๋ยวคุณก็เก่งครับ ขอแค่คุณหมั่น ขอแค่คุณไม่กลัว ขอแค่คุณกล้า ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เพราะว่าผมก็อยู่จุดนั้นครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่จุดนั้นอยู่เลยครับ ผมยังกระจอกอยู่เลยครับ ไว้เจอกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ผมอาจจะพูดกระตุกกระตะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมแบบ เฮ้ย โอ้ ผมไม่กล้าพูดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมยังเขินๆอยู่นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมอยากจะพัฒนาการพูดของตัวเองหน่อยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้นะครับ ผมก็รักทุกคนมากนะครับ ที่แบบคอยแบบติดตามคอยกดไลค์กดแชร์คอยสนับสนุนผมมาโดยตลอดครับ สิ่งที่ทำให้ผมยังทำอยู่ก็คือคนดูนั่นแหละครับ โอเคนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Kill.